สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปเก็บเสาวรสกันนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นแรกที่เราปลูกนะคะ หมายถึงว่าเป็นรุ่นแรกของเสาวรสที่เราปลูก มันก็จะออกมาเป็นช่วงๆนะคะ เป็นรอบๆไป แต่รอบนี้ก็ยังไม่เยอะนะคะ เราก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ แต่ละครั้งก็จะได้นิดๆหน่อยๆนะคะก็จะพยายามส่งให้ลูกค้าตามคิวนะคะ รอบไหนได้แค่ไหนก็จะพยายามส่งให้ได้เร็วที่สุดนะคะสำหรับผู้ที่จองเข้ามา ยังไงก็ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บเสาวรสแล้วเราไปดูกันว่าหวงจินนะคะเสาวรสหวงจินเนี่ยประมาณไหนเราถึงจะสามารถเก็บได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแปลงเสาวรสหวงจินนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นประมาณนี้ มันยัง อย่างนี้ยังเขียวอยู่นะคะ วิธีการเก็บอย่างที่เคยสาธิตให้เพื่อนๆดูแล้วว่า ถ้าเป็นที่ประเทศไต้หวันนะคะ เขาจะใช้วิธีการบีบที่ก้นของมันอย่างนี้ประมาณนี้ นะคะ กดที่ตรงนี้แล้วก็จะมีรอย จะสามารถกดได้นิดนึงนะคะ เหมือนจะนุ่มๆกว่าเดิม ก็ลักษณะอย่างนั้นจะสามารถเก็บได้ แต่ถ้าผลที่กดไม่ลงนะคะ กดไม่ลงก็แสดงว่ายังอ่อนอยู่นะคะ ยังไม่สามารถเก็บได้ ทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะว่า ถ้าเราเก็บผลสีเหลืองเลยนะคะ ผลสีเหลืองเลย กว่าที่เราจะส่งไปให้ลูกค้านะคะ กว่าที่เราจะส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ก็จะทำให้เกิดการเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ เมื่อเขาแก่จัดนะคะ แต่ยังไม่ต้องสุกมากนะคะ ไม่ต้องสุกแบบคาต้น แต่ถ้าใครอยากจะแบบเก็บทานเองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถสุกคาต้นได้นะคะอันนี้ผลมัน อย่างนี้เก็บได้ยังค่ะ นะคะ ยังเขียวอยู่ถึงจะผลโตมาก แต่ว่ายังเขียวอยู่นะคะ ยังเก็บไม่ได้นะคะ ไปเดินดูกันค่ะว่าแบบไหนถึงจะเก็บได้ เพื่อนๆดูผลนี้ อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ นั่นเห็นไหมคะ หลุดขั้วง่ายมากสำหรับหวงจิน จับปุ๊บหลุดเลยนะคะ อันนี้คือแก่จัดพร้อมเก็บแล้วนะคะ จะสังเกตว่ามันยังเขียวอยู่เลย ตรงไหนกล้อง <laughs> นี่ค่ะ นี่ยังเขียวอยู่เลยนะคะ แต่แบบนี้คือเก็บได้แล้วนะคะ นี่ขนาดผลของเขา ประมาณนี้เลย อันนี้ ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันยังเขียว ถ้าออกมาแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ คุ้ม ที่สวนไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เอ้ยเยอะ จริงๆแล้วไม่เยอะเลยนะคะ ไม่เยอะเลย ถ้าเทียบกับ กลุ่มที่เขาปลูกเสาวรสเพื่อส่งโรงงานแล้วอ่ะ เราถือว่าน้อยมาก เราถือว่าน้อยมาก เพราะว่าที่สวนเราปลูกแบบลักษณะปลูกเพื่อขายผลนะคะ ขายผล เพราะฉะนั้นคุณภาพของผลต้องออกมาก่อน ถ้าปลูกปริมาณมากๆแล้วคุณภาพของผลมันไม่ได้ นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะขายได้นะคะ ถ้าปลูกเข้าโรงงานนี้ก็คือเขาจะปลูกเพื่อคั้นน้ำนะคะ มันก็จะอีกลักษณะหนึ่ง นี่คือแปลง